นายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานในพิธีเปิดประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวยรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน7คนครั้งที่6หมวดอักษรกไก่ททหารการงานก้าวหน้าการค้ามั่งมีเศรษฐีทวีทรัพย์จำนวน301หมายเลขของสำนักงานขนส่งจังหวัดน่านโดยนายปิยะโยงมารองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดน่านร่วมในพิธีสำหรับการประมูลในครั้งนี้ครับเป็นการประมูลพร้อมกัน2ช่องทางคือการประมูลทางวาจาและทางอินเทอร์เน็ตซึ่งผลการประมูลหมวดอักษรกทจำนวน301หมายเลขมีรายได้รวมทั้งสิ้น 12,131,777 บาทนะครับราคาประมูลสูงสุดที่ 760,000 บาทได้แก่หมายเลขกไก่ททหาร 9999 ครับ
นางสาวรัชนีศรีชัยตันขนส่งจังหวัดน่านได้กล่าวขอบคุณทุกท่านที่เข้าร่วมประมูลและทุกภาคส่วนที่ร่วมสนับสนุนกิจกรรมของสำนักงานขนส่งด้วยดีตลอดมาซึ่งรายได้จากการประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวยจะนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนหรือกปท.เพื่อนำไปใช้ในการสนับสนุนและส่งเสริมกิจกรรมโครงการด้านความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนและให้ความช่วยเหลือผู้พิการอันเนื่องมาจากการประสบภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนค่ะ